ไม่มีเขี้ยวไม่น่ากลัว
หมูป่าหลงทางครับ เข้าบ้านคนครับ
ไปไปไปเร็วเร็วเร็วไปไป
อะไรมาแบงค์เดินมาแบงค์เดินมา
แบงค์กลัว
เอาแบงค์เดินมา
เดินเดินมาเรื่อยๆดิ
ชื่อแบงค์เหรอฮะ
แบงค์
มา
น้องแบงค์
มา
น้องเรียกไม่ได้ยินหรอกค่ะน้องหูหนวก
เอาเหรอฮะ อ๋อ
ไปลูกไปไปไปเดินเดินเดิน
มาลูกมา
ขอเนื้อนั่ง
เขาไม่ได้ยิน
มาลูกมา
ไป
มามาลูกมา
ก็เหมือนหมา
มาหมูมา
ต้องทำเสียงนะ
ไปไป
ครับที่นี่มีหมูป่านะครับ หมูป่าครับ แต่เขาไม่ได้อยู่ในป่านะครับ มีคนเลี้ยงดูอย่างดีนะครับ 2 3 4 5มีแม่อยู่5 ตัว 5,000นะครับ นี่น่ารักน่ารักครับ
ไอตัวนั้นมันทำอะไร ไอตัวนั้นมันทำอะไร
โซ่เอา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 ให้ได้เลยมันนะโอ้โหอื้อหือ มันเอาถูกนะ ลูกมันตัวละ500เนาะแม่ก็4,000ถือว่าถูกมากเลยข่มขืนเขาเป็นเด็กเป็นเล็ก ผิดกฎหมายไหมน่ะดูดิดูดินั่นน่ะเอาเอาเอาไว้ โอ้ยทรมานตัวนี้เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีธรรมดานั่นน่ะนั่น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 เวลานั่นนั่นนั่นเสร็จโอ้โหเอา
ยังไม่ยอม
โอ้โหเองเนาะเอาเอาเอาเสร็จไหมเสร็จไหมโอ้